คุณอนุทินเนี่ยท่าทีเขาเนี่ย สอพิรุธเยอะ นักข่าวถามก็เดินหนี
อืม อืม
พอจะตั้งตัวได้กลับมาตอนเย็นถึงไปเซ็นตั้งคณะกรรมการ
อ่าครับ
คณะกรรมการเซ็นตั้งขึ้นมาเนี่ย
อืม
ยังกำหนดประชุมวันที่
วันที่20ครับ
20วันนี้วันที่18
อืม
17วันที่เราคุย
17
17
กันอยู่เนี่ยวันที่17
อีก2 วันมันจะคุยกันที่วันศุกร์เขาจะประชุมกันวันจันทร์
ค่ะ
ประชุมวันจันทร์ประชุมแล้วผลฝ่ายจะทางปฏิบัติก็ยังช้า
ครับ ครับ
มันต้อง take action มากแบบมากกว่านี้
วันนี้เริ่มก่อน นะคะ กัมพูชา นะคะเหมือนโลกจะล้อมกัมพูชาทั้งอังกฤษสหรัฐนะคะก็
อืม <chuckles> ครับ
สหรัฐเนี่ยไปยึดบิตคอยน์ได้เนี่ยมูลค่า
อืมอืม โอ้มหาศาล
เกือบ500,000 ล้าน
เกือบ 500,000 ล้านบาท
เกือบ500,000 ล้านครับ
เกือบ500,000 ล้านบาท
นะคะแล้วก็อังกฤษไปยึดอสังหาริมทรัพย์อีก 4,000 ล้าน
โอ้
อืม
ค่ะ
ใช่
แล้วก็เกาหลีใต้ก็โอ้โหรุกเข้าไปส่ง หน่วยงานส่งทีม
ระดับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีอืม
ค่ะเข้าไปเลย
ผู้ช่วย
อืม
รัฐมนตรีของต่างประเทศซึ่ง
ครับใช่ครับ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่คุณ
แล้วลงมาถึงบุกศรีหนุวิวเลย
อืม
ค่ะ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวค่ะในส่วนของสีหนุวิวก็เริ่มปั่นป่วนแล้วมีการปิด
ครับ
กิจการของบรรดาธุรกิจที่เป็น
อืม
มีคนเชื้อสายจีนในย่านของไชน่าทาวน์
ครับ
ครับ
นะคะมีความเคลื่อนไหวมากมายแหละค่ะแต่ว่าปรากฏว่า ทำไมแรงกดดันต่างๆมันมาเกิดขึ้นกับรัฐบาลอนุทินทำให้มันเป็นเหมือนแบบบูมแมลงไหมมองว่าเอ๊ะท่าทีหรือว่าความเคลื่อนไหวของรัฐบาลต่อเรื่องนี้เนี่ยในจังหวะที่ดูเหมือนเราจะได้เปรียบเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่า
มันใช่โลก อืม มันยังไงโลกล้อมกัมพูชาแต่กลับมาฟาดต่อรัฐบาลอนุทินด้วย
โดนหางเลข
โดยคน
อันหนึ่งนะ
ของเราเองครับ
โดนหาง
ต้นทางเนี่ย
อืม
สนามบินศรีหนุไอ้ของเขมรน่ะ
ครับ
ค่ะ
มันเพิ่งเปิดใหม่
อืมอืม
แต่ไอ้เรื่อง เนี่ยมันมีมานานแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
การที่ จะเข้าไปเขมรได้เนี่ยต้นทางคือประเทศไทยนะ
อืม
ค่ะ
แต่ประเทศไทยเนี่ย take action ช้า
อืม
แล้วก็ดูแบบมีเงื่อนงำ
อืมทำให้คนตั้งข้อสังเกตได้เฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่า
ใช่ฮะมีเงื่อนงำ
อ่า
หลายๆอย่าง
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลย จนบัดเนี้ย อินเทอร์เน็ตเราเนี่ยหรือไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ตัดเลยนะ
อืมอืม
ยังเข้าปอยเปตอยู่นะเพราะอะไร
ครับ คือเรารู้แต่ว่าปิดด่านปิดด่านปิดด่านคือเขาขนสินค้าเข้าไม่ได้ออกไม่ได้แต่ว่าพี่สงพูดว่าเน็ตมันยังปกติอยู่เลยเขาใช้ได้อยู่
ถูก ทั้งจะมาอ้างว่าตัดเน็ตไม่ได้ไม่จริง
ครับ
น่าจะมีผลประโยชน์อ่ะ
คือ
แต่ที่คนเนี่ยตั้งข้อสังเกตก็คือในส่วนของรัฐบาลท่าทีของรัฐบาล
ครับ
ก็คือโดยเฉพาะท่าทีของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลคิดว่ามี action
ก็จะมาโย งตรงเนี้ย
เป็นไงบ้าง
คุณอนุทินเนี่ยท่าทีเขาเนี่ย สอพิรุธเยอะ นักข่าวถามก็เดินหนี
อืม อืม
พอจะตั้งตัวได้กลับมาตอนเย็นถึงไปเซ็นตั้งคณะกรรมการ
อ่าครับ
คณะกรรมการเซ็นตั้งขึ้นมาเนี่ย
อืม
ยังกำหนดประชุมวันที่
วันที่20ครับ
อืม
20วันนี้วันที่ 18
อืม
17วันที่
17
17
เราคุยกันอยู่เนี่ยวันที่17
อีก2 วันมันจะคุยกันที่วันศุกร์เขาจะประชุมกันวันจันทร์
ค่ะ
ประชุมวันจันทร์ประชุมแล้วผลฝ่ายจะทางปฏิบัติก็ยังช้า
ครับ ครับ
มันต้อง take action มากแบบมากกว่านี้
ครับ
เช่นเกาหลีเห็นเกาหลีไหมเขาออกมาปุ๊บพับพับพับเป็นไปเลย
อ่า อ่า เราของเรามันเข้าไปไม่ได้
อะไรฮะ
<laughs> ของเรา จะส่งรัฐมนตรีส่งอะไรเข้าไปเพราะว่าขนาด นายกไทยเนี่ยต่อสายคุยกับประธานาธิบดีเกาหลียังโดนกัมพูชาเอามาแขวะเลย
อ่า
แต่ของเราก็ต้องสกัดในเมืองไทย
นะ เด็กของเราเองก็ต้องสกัดเอาเขา
เข้ามาเองและอำนาจเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งคณะกรรมการหรอก
ครับ
อืม
ก็ต้องบอก
เอาชุดที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย
กฎหมายไทยมีอยู่แล้วเช่น กองปราบ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆก็จัดการไปครับ
DSI สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เลยนายกสั่งไปเลยทำไมไม่สั่ง
ครับ ครับ
อืม
นายกไปสั่งตั้งกรรมการอย่างเงี้ย
นะ ครับ
ไม่รู้จะมันช้าไปไง
ครับ
อืม
มันช้าไป
ครับ
หมายถึงว่าอาจจะมีท่าทีที่
มันคือ
action react ช้าไป
น่าจะมี
หรือว่า อมพันหรือว่ามีอะไรที่ทำให้หนักใจหรือว่าพูดไม่ได้หรือว่าอะไรอย่าง
ก็นี่
เขาเพิ่งทำงานได้ไม่กี่วันเองเราจะไปตัดสินเขาได้ไหมพี่
นี้หรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นเพราะว่าอยู่ร่วม
การแสดงออกของนายกมันน่าสงสัยมาก
มาก่อน
คือถ้าเทียบกับเรื่องอื่นที่ตุ้มตามตุ้มตามทันทีใช่ไหมพี่
ใช่ ถูกต้องถูกต้องมันน่าสงสัยมาก
แล้วเรื่องนี้มันเป็นวาระโลก
แล้วอีกอย่างหนึ่ง นายกอนุทินเนี่ย ต้องเอาวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสสร้างคะแนนให้ตัวเอง
ค่ะ
กลับเสียโอกาสเลยนะนี่เราเสียโอกาส ไม่ take action ช้าไปเนี่ยเสียโอกาส
อืม
คือ
มากๆ
คือภูมิใจไทยคนมองว่าเรื่องกระแสชาตินิยม
แต่ก็โทรศัพท์กันนั้น อืม
ขี่มากับกระแสชาตินิยมแต่วันนี้มาเจอเรื่องสแกมเมอร์โดนเรื่องแก๊งคอซึ่งมันเกี่ยวข้องกับกัมพูชาอีกเหมือนกันแต่กลับกลายเป็นด้านลบทีนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาแถลง
ใช่ ถูก ใช่
ออกมาเนี่ยเขาเรียกร้องเมื่อกี้มันโยงกับที่พี่สมพูด
ค่ะ
อืม
สามตัด
อืม
ตัดเน็ตตัดไฟตัดการขนส่งน้ำมัน
อืม
ใช่ไหมรัฐบาลทำหรือเปล่าพี่
ไม่ได้ทำเลยไง
ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็งานนี้ก็ถือว่าเพื่อไทยก็มีช่อง
ครับ
ทันที
ทีนี้เราส่งคนออกยังลักลอบส่งคนออกไปได้
อืม
ซึ่งออกไปเนี่ยไปทำงานอะไรก็ไปทำงาน
อืม
call center มาหลอกคนไทยเนี่ย
ครับ ผิด
กรณีเงี้ยเมื่อคนออกไปได้สินค้าอย่างอื่นก็ออกไปได้
ใช่ ใช่ใช่
ก็คนจะออกไปได้เลย
คน ขนาดคนยังออกไปได้แล้วสินค้าไม่มีชีวิตไม่ต้องไปซุก
อ้าว ถูกใช่ใช่
มีคนมองว่าเอ๊ะก็เกรงใจใครหรือเปล่า
คือ มีนะเนี่ยนั่นแหละนำไปถูกประเด็นนั้นเลย
ครับ
นี่ มันไม่ใช่เฉพาะรัฐบาล
ไม่รัฐบาล
นี้ไม่ใช่อนุ
ท่านอนุทินอย่างเดียวครับ
อืม
ก่อนหน้านี้มาแล้ว
ก่อนหน้านานสักแค่ไหนพี่ไอ้แก๊งคอสแกมเมอร์มันระบาดมาได้เยอะ 4-5 ปีนี้
เอาเราดู แค่สีเรา ดูแค่สีรัฐบาล
ครับ
อืม
ต้องมีแน่นอนสมัยรัฐบาลลุงตู่ก็มีพลังประชารัฐ
ลุงตู่ ครับ
ร่วมรัฐบาลเป็นแกน
อืม
ครับครับเป็นแกน
ก็มีคนผู้มีอิทธิพลก็ยังอยู่ในพรรคนี้
ครับ
พอรัฐบาลเชษฐา
ครับ
ก็ยังอยู่อีก
อืม
พอรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ยังอยู่
อืม
รัฐบาลอนุทินก็ยังอยู่
โอ้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วย
ถูกก็ไปคิดเอาเองแล้วว่าใครเราไม่สามารถเอ่ยชื่อได้
<laughs> ครับ